เปิดลุคเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่น นั่งอ่านข่าววันที่ 3 พูดเป็นเสียงเดียวกันเลยเรียกได้ว่าก่อนหน้านี้รายการทุบโต๊ะข่าวได้เปิดตัวเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่น เป็นผู้ประกาศข่าวคนใหม่ของช่อง แต่ทว่าก็เกิดเสียงวิพากษ์วิจารณ์ต่างๆ นานามากมายเลย ซึ่งหลังจากเจนนี่นั้นได้เจอดราม่านั่งแท่นผู้ประกาศข่าวเต็มตัว บางก็ว่าไม่เหมาะสมที่จะนำนักร้องมานั่งอ่านข่าว แล้วมองว่าทางด้านเจนนี่เนี่ยก็คือเป็นนักร้องไม่น่าจะอ่านข่าว ในขณะที่อีกฝ่ายก็มองว่าหากมีความสามารถก็ทำได้ แต่ก็มีหลายฝ่ายที่มองว่าเจนนี่แต่งตัวแต่งหน้าจัดจ้านเกินไป แล้วก็เข้ามาแนะนำให้ปรับลุคแต่งหน้าทำผมใหม่ ล่าสุดเจนนี่เปิดลุคนั่งอ่านข่าววันที่ 3 ในรายการทุบโต๊ะข่าว ซึ่งวันนี้ได้มาในชุดสีน้ำเงิน พร้อมกับเก็บผมเรียบร้อย รวมถึงแต่งหน้าดูอ่อนลง โดยทางด้านเจนนี่ก็ได้โพสต์ข้อความเอาไว้ว่า วันนี้เดินทางมาจากภูเก็ตเพื่อมาอ่านข่าว #ทุบโต๊ะข่าวครั้งที่ 3 ต้อนรับข่าวแรกข่าวการเมือง ตื่นเต้นอีกแล้ว มีลิ้นพันบ้างอะไรบ้าง โชคดีมีมืออาชีพอย่างพี่โจ๊กและพี่เก๋คอยช่วย support ตลอด โชคดีกว่าการได้งานดีคือมีรุ่นพี่ที่ดีนี่แหละ ขอบคุณมากๆค่ะ และงานนี้หลังจากที่ชาวเน็ตได้เห็นลุคของเจนนี่เป็นลุคใหม่ลุคนี้เนี่ย ต่างเข้ามาชื่นชมกันเพียบเลยว่า ดูสวยขึ้นกว่าเดิมมากๆเลย